ครับสำหรับสถานีจัดเตรียมและใช้ประโยชน์ชีวมวลเพื่อการเกษตรตรงนี้นะครับก็หลักๆของเราก็จะเป็นการกำจัดขยะนะครับ จากพื้นที่ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับก็ขยะทุกอย่างที่เป็นชีวมวลเศษอาหารต่างๆก็จะถูกเคลื่อนย้ายมาตรงนี้เนาะนะครับ หลักๆที่เราทำเป็น สิ่งแรกก็คือพวกใบไม้เศษหญ้านะครับตรงนี้ก็จะนำมาทำเป็นพวกปุ๋ยหมักนะครับตรงนี้ถือว่าเป็น step แรกของการกำจัดพวกใบไม้นะครับหลังจากนั้นเราก็จะมีการต่อยอดเอาพวกนี้ที่ย่อยสมบูรณ์แล้วเนี่ยไปเข้าสู่กระบวนการร่อนคัดแยกขยะนะครับให้สะอาด เราก็จะได้เนื้อปุ๋ยที่สะอาดแล้วเราก็จะนำเข้าสู่กระบวนการปรับปรุงคุณภาพ นะครับให้ปุ๋ยหมักตัวนี้มันมีธาตุอาหารที่สูงขึ้น ที่เราเรียกว่าเป็น ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพนะครับก็คืออาศัยนวัตกรรมเกี่ยวกับการใช้ปุ๋ยจุลินทรีย์นะครับเข้ามาเสริมนะครับร่วมกับการใช้สินแร่ต่างๆนะครับปรับปรุงพวกธาตุอาหารต่างๆในเนื้อปุ๋ยหมักตรงนี้ให้มีธาตุอาหารที่สูงขึ้น นะครับสุดท้ายแล้วนะครับเมื่อมีธาตุอาหารสูงขึ้นนะครับเราก็จะได้ปุ๋ยที่เวลาไปใส่ให้กับต้นมงต้นไม้ไม่จำเป็นต้องใช้ในปริมาณมาก ลดต้นทุนการผลิตตัวนี้ได้นะครับอนอกจากเราทำเป็นรูปแบบผงแล้วนะครับเราก็จะมีการเอาไป เรียกว่าแปรรูปนะครับ ให้ออกมาเป็นแบบเม็ด ตรงนี้ก็เพื่อที่จะสะดวกใช้นะครับต่อผู้เอาไปใช้นะลดการสูญเสียนะครับเวลาใส่ในช่วงที่ฝนตกเยอะๆอะไรพวกนี้มันก็จะลดตรงนี้ได้นะครับก็จะทำให้เขาเรียกว่าคุณภาพของการนำไปใช้เนี่ยมันดีได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นส่วนตัวที่สองจะเป็นพวก เขาเรียกว่าเศษอาหารตรงนี้ก็จะถูก กำจัดโดยการเอาไปลงบ่อไบโอแก๊สนะครับที่ศูนย์บริหารจัดการขยะชีวมวลแบบครบวงจร นะครับประมาณ สี่สิบห้า วันเราก็จะตักเอากากเศษอาหารตรงนี้ขึ้นมาหมักต่อนะครับในพื้นที่ตรงนี้อีกประมาณสองเดือนนะครับมันก็จะเกิดการย่อยสลายกลายเป็นกากอินทรีย์ที่ผ่านการย่อยที่สมบูรณ์นะครับเสร็จแล้วเราก็จะนำเอาพวกนี้ไปเข้าสู่กระบวนการร่อนคัดแยกเหมือนกันให้ได้เนื้อปุ๋ยที่สะอาดเสร็จแล้วนะครับกากอินทรีย์ที่ได้ตรงนี้ก็จะเข้าสู่ระบบการปรับปรุงคุณภาพผลิตออกมาเป็นวัสดุปลูกเพื่อที่จะนำไปใช้ในการปลูกพืชภายในฟาร์มของมหาลัยของเรานะครับแล้วก็เป็นการเอาสิ่งเหลือใช้ต่างๆที่เป็นขยะนะครับหมุนเวียนมาใช้ในระบบการผลิตในส่วนของปุ๋ยแล้วก็วัสดุปลูกทั้งสองอย่างเนี่ยเราถือว่าเป็นการกำจัดที่ถูกต้องนะครับตามหลักวิชาการที่จะมุ่งเน้นในเรื่องของการจะลดมลภาวะหรือว่ามลพิษนะครับที่จะเกิดขึ้นใน ชุมชนของ เชียงใหม่ของเราด้วยนะการกำจัดในรูปแบบนี้มันก็จะช่วยลดในเรื่องของกลิ่นการเกิดมลภาวะตรงนี้ได้นะครับและสุดท้าย สิ่งแวดล้อมต่างๆก็จะ ไม่เกิดอันตรายหรือว่าเป็นโทษให้กับคนและสัตว์ของเรานะครับที่อยู่ในระบบนิเวศตรงนี้อันนี้ก็ถือว่าเป็น สองงานหรือว่าสองผลิตภัณฑ์หลักๆที่เราได้ทำในตอนนี้นะครับเกี่ยวข้องแน่นอนก็คือว่าเราสามารถใช้สิ่งเหลือใช้พวกนี้ให้เกิดประโยชน์นะครับแทนที่เราจะกำจัดหรือว่าทิ้งไปโดยเสียเปล่าหรือว่าบางครั้งอาจจะล่อแหลมในเรื่องของการเกิดมลพิษหรือว่าภาวะสิ่งที่เป็นโทษกับสิ่งแวดล้อมนะครับเรานำมากำจัดตรงนี้โอเคอยู่แล้วว่าอย่างน้อยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนอกจากที่เราจะได้ในเรื่องของ ปุ๋ยแล้วก็วัสดุปลูกแล้ว สิ่งแวดล้อมต่างๆมันก็จะดีขึ้นตามสำหรับแผนงานที่เราตั้งเป้าไว้ก็คือจะกำจัดพวก ขยะชีวมวลนะครับในรูปของกิ่งไม้ตัวนี้ให้ให้หมดไปนะครับแต่ว่ากิ่งไม้ตัวนี้ยังเห็นว่ามันยังมีปริมาณค่อนข้างเยอะนะครับในพื้นที่ของเรานะครับเราก็มีแผนว่าจะนำพวกนี้ไปกำจัดในรูปแบบของการผลิตเป็นวูดชิพนะครับหรือแผ่นไม้สับนะครับที่สามารถนำไปใช้เป็นวัสดุคลุมดินนะครับรักษาความชื้นให้กับต้นไม้ผลนะครับภายในฟาร์มป้องกันไม่ให้หญ้า เจริญเติบโตได้นะครับหรือจะเอาวูดชิพตรงนี้ไปต่อยอดนะครับไปผลิตเป็นพวกถ่านชีวมวลหรือเราเรียกว่าเป็นไบโอชาเนาะซึ่งไบโอชาตรงนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์นะครับที่เราเรียกว่าเป็นวัสดุปรับปรุงดินนะครับแต่ตอนนี้ข้อจำกัดก็คือว่ากำลังการผลิตเนาะเครื่องมือที่เราใช้เผาผ่านไบโอชาตัวนี้มันเป็นกำลัง ขนาดเล็กนะครับ ก็ไม่สามารถรองรับกิ่งไม้ที่เรามีอยู่ค่อนข้างมากได้ แต่ความจริงตอนนี้เราก็ทำอยู่บางส่วนแล้วนะครับทำเป็น สเกลเล็กๆนะครับออกมานะครับเป็น เขาเรียกว่างานทดลองวิจัยนะครับ